สวัสดีครับ FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล มาโดยตลอด คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญ พระเศียรตรง และ พระเศียรเกือบขวาง ชนิด1บาทและก็ชนิด10บาท กาญจนา เหรียญแบบไหนพระเศียรตรงเหรียญแบบไหนพระเศียรเกือบขวาง ระหว่าง1บาทกับ10บาทนี้ ก็อย่าเพิ่ง กดข้าม ชมให้จบนะครับ ก็จะให้ชมเหรียญ10บาทก่อนนะครับกาญจนา นะครับด้านหน้า ตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุนไปด้านหลัง ด้านหลังก็เอียง ด้านหลังเอียงเกือบขวาง แบบนี้มีราคานะครับ เนื่องจากว่าเป็นเหรียญ10บาท เป็นเหรียญ10บาทพระเศียรเอียงที่มีความหายาก แปลก แต่ถ้าขวาง ก็มีราคา หลักพันเลยทีเดียว แต่ถ้าหัวกลับ ก็จะมีราคาหลัก พันถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว นะครับ ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ต่อมาก็เป็นเหรียญชนิด1บาทพระเศียรตรง ปีพ.ศ. 2561 ของรัชกาลที่10เหรียญพระเศียรตรงราคาซื้อขาย5บาท500 บาทถึง 1,000 บาทตามสภาพ สวยงาม ประมาณนี้ก็ น่าจะอยู่ที่ 1,000 บาท ทุกวันนี้เหรียญพระเศียรตรงหายากแล้ว ไม่มี ให้เห็นแล้ว ช่องสมาคม ชาแนล ก็ นำมาทำคลิปเพื่อที่จะ ให้ FC ได้ ติดตามรับชม เหรียญแปลกเหรียญพศหายาก เหรียญที่มีราคาซื้อขาย นะครับให้ชมไปอย่างต่อเนื่อง นะครับสำหรับคนชอบเหรียญ ติดตามช่องสมาคม ชาแนล อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ช่องสมาคม ชาแนล ของเราก็จะ ทำคลิปให้ FC ได้ติดตามรับชมตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ